ม้าน้ำเป็นปลาหรือเปล่าหรอพี่ก้า
ถ้าน้องว้าวอยากรู้ไปดูกันเลย หนามอ่ะมันเป็นปลากระดูกแข็งที่อาศัยอยู่ในทะเลจำพวกหนึ่งนะ จัดอยู่ในวงฮิปโปแคมพินีมันก็จะมีอยู่สองสกุลคือ หนึ่ง ปลาจิ้มฟันจระเข้ที่อยู่ในสกุลฮิสโตแกมฟอรัสมีรูปร่างคล้ายปลาจิ้มฟันจระเข้ผสมกับม้าน้ำ และเดี๋ยวเรามาดูลักษณะและพฤติกรรมกันนะ ม้าน้ำเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปจากปลาชนิดอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด กล่าวคือมีกระดูกหรือก้างปลามาห่อหุ้มเป็นเกาะอยู่ภายนอกตัวแทนเกล็ด ส่วนหางของมันน่ะนะ แทนที่จะเป็นครีบสำหรับว่ายน้ำไปมาอย่างปลาชนิดอื่น กลับมีหางยาวเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน และมีไว้ทำอะไรรู้ไหม มีไว้เพื่อยึดติดกับตัวเองกับพืชน้ำหรือปะการังในน้ำ และต่อมาก็คือมันจะมีครีบอกและมีครีบบางใสตรงเอวอีกครีบหนึ่ง ช่วยโยกสะบัดพัดกระพือ โดยครีบทั้งสองนี้จะโบกพัดด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ ครั้งถึง สามสิบ ครั้งต่อวินาที ทำให้เคลื่อนไหวไปมาได้อย่างช้าๆ ซึ่งโดยปกติแล้วม้าน้ำอ่ะมักจะว่ายน้ำเป็นไปในลักษณะขึ้นลงมากกว่าไปมาข้างหน้า ข้างหลังเหมือนปลาชนิดอื่นๆ โดยถือเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกอีกด้วย โดยว่ายได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ส่วนปากของเขาอ่ะนะก็จะยื่นยาวคล้ายท่อ ไม่มีกราม ตรงปลายมีที่เปิด ใช้สำหรับดูดกินอาหาร อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนสีลำตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีอีกด้วย เพื่อเอาไว้ใช้อำพรางนะเพื่อนๆ ช่วงรู้หรือไม่ ม้าน้ำตัวผู้จะเป็นฝ่ายอุ้มท้อง โดยมีอวัยวะตรงบริเวณหน้าท้องคล้ายถุง ใช้สำหรับเก็บไข่และฟักเป็นตัว และเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ม้าน้ำตัวผู้จะปรับเปลี่ยนสีของลำตัวเพื่อดึงดูดม้าน้ำตัวเมีย จากนั้นตัวผู้จะใช้หางโอบกอดตัวเมียพร้อมกับแอนท้องประกบท้องเข้าหากัน และหลังจากนั้นตัวเมียจะออกไข่ใส่ลงในถุงหน้าท้องของตัวผู้ และม้าน้ำตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อเข้าผสมกับไข่และฟักเป็นตัวอ่อนภายในถุงหน้าท้อง โดยใช้เวลาฟักเป็นตัวประมาณ สอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน โดยจำนวนไข่ในแต่ละครั้งจะมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง แต่ที่เห็นมากสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ฟองเลยทีเดียว แต่แล้วแต่ชนิดนะเพื่อนๆ มีระยะเวลาในการตั้งท้องในแต่ละครั้งเว้นห่างประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน แต่ม้าน้ำตัวผู้บางตัวเมื่อออกลูกในตอนเช้า พอถึงตอนค่ำก็สามารถอุ้มท้องใหม่ได้เลยทันที และว่ากันว่าม้าน้ำถือเป็นปลาที่ออกลูกและแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว แต่จะมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นน่ะนะ ที่จะเริ่มเติบโตจนกลายเป็นโตเต็มวัยในเวลาต่อมา ลืมบอกไป ม้าน้ำตัวผู้เวลาจะออกลูกๆ ก็จะบีบกล้ามเนื้อส่วนท้อง และพ่นลูกม้าน้ำทั้งหมดออกจากกระเป๋าหน้าท้อง และถ้าถามว่าเจ้าม้าน้ำจะมีความยาวเท่าไหร่ พี่ก้าตอบได้เลยว่าเฉลี่ยประมาณ สิบห้า เซนติเมตร แต่ก็แล้วแต่ชนิดนะเพื่อนๆ โดยขนาดเล็ก เช่น ม้าน้ำจำพวกม้าน้ำแคระก็จะมีความยาวเพียง สองจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น มีการแพร่กระจายพันธุ์ในทะเลเขตอบอุ่นทั่วทั้งโลก และยังพบได้ตามแหล่งน้ำกร่อย เช่น ตามปากแม่น้ำต่างๆ ปัจจุบันน่ะนะ พบทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชนิด ส่วนม้าน้ำที่พบได้ในน่านน้ำประเทศไทยจะมีอยู่ หก ชนิด ได้แก่ ม้าน้ำดำ หรือม้าน้ำธรรมดา จัดเป็นม้าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่พบได้ในน่านน้ำไทย มีลำตัวดำสนิท ชนิดที่สอง ม้าน้ำหนาม อาศัยอยู่ในบริเวณน้ำค่อนข้างลึก และสภาพน้ำค่อนข้างใส มีสีสันสวยงาม มักจะมีสีออกน้ำตาลแดง มีลายจุดสีออกขาว เป็นแถบกว้าง คาดบริเวณลำตัว มีหนามมากค่อนข้างแหลม ชนิดที่สาม ม้าน้ำสามจุด พบตามเขตชายฝั่งในฤดูหนาว มักปรากฏจุดดำประมาณสามจุดบริเวณส่วนบนของลำตัว จึงเป็นที่มาของชื่อ ชนิดถัดมา ม้าน้ำแคะ มีขนาดเล็กที่สุด พบเห็นไม่บ่อยนัก ลำตัวสีดำ อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง เกาะอยู่ตามสาหร่ายทะเล บริเวณที่เป็นพื้นทราย ชนิดที่ห้า ม้าน้ำยักษ์ หรือม้าน้ำใหญ่ เป็นม้าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยมีความยาวได้ถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว รู้หรือไม่ ม้าน้ำรักเดียวใจเดียว ม้าน้ำจะมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดทั้งชีวิต กล่าวคือจะจับคู่อยู่กันเพียงตัวเดียว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไป พวกมันก็จะไม่ยอมไปหาคู่ใหม่ เฮ้ย น่ารักจริงๆนะเนี่ย แต่ก็น่าเสียดายอะนะ ที่ม้าน้ำมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากมลภาวะและการถูกทำลายที่อาศัยอยู่ของพวกมัน ม้าน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตัว ถูกจับและฆ่าตายในทุกๆปี เพื่อใช้ในการแพทย์โบราณ ง่ายๆก็คือเอามาทำยานั่นแหละ แต่ช่วงหลังก็จะเริ่มมีหลายองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ม้าน้ำท้องป่องและม้าน้ำลายเป็นต้นนะ ส่วนเรื่องการกิน พวกมันจะกินสัตว์ในตระกูลกุ้งตัวเล็กอาทิเช่น ลูกกุ้งชนิดต่างๆ และสัตว์ชนิดเล็กๆ ก็จบกันไปแล้ว เพื่อนๆชอบกันไหม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่กายด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ